สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดียลงทุนค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลข่าวการตลาดกันนะคะ แหล่งข้อมูลวันนี้มาจาก Investopedia ค่ะ เป็นบทความข่าววันที่ 15 สิงหาคม 2025 หัวข้อคือ Markets News August 15 2025 Dow touches all-time high while S&P 500 Nasdaq tick lower. Stocks post gains for second straight week ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันนะคะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐล่าสุด ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณทั้งบวกทั้งลบปนๆกันไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพตลาดตอนปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันดูไม่ค่อยไปในทิศทางเดียวกันเท่าไหร่เลยค่ะ คือดัชนีดาวโจนส์เนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่ระหว่างวันได้นะคะ แต่ว่า
ใช่ครับทำ all time high ได้
ใช่ค่ะ แต่ S&P 500 กับ NASDAQ เนี่ยกลับปรับตัวลดลงนิดหน่อย
อืม ลดลงเล็กน้อย
ทั้งที่ถ้าดูทั้งสัปดาห์เนี่ยถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ที่ดัชนีหลักๆ ปรับตัวขึ้นกันหมดเลยสถานการณ์แบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มาลองคุยรายละเอียดกันดูค่ะ
ครับ ก็โดยรวมเนี่ยนะครับ ตลาดเหมือนกับกำลังพักฐานหรือว่าหยุดหายใจนิดนึงหลังจากที่ทำจุดสูงสุดใหม่ติดต่อกันมาหลายวันนะครับ คือความหวังของนักลงทุนเรื่องที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยเนี่ย อันนี้ยังอยู่ครับ แต่ว่ามันก็มีปัจจัยกดดันเข้ามาเหมือนกัน
มีอะไรเข้ามากดดันบ้างคะ
ก็มีความไม่แน่นอนจากข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับ แล้วก็เรื่องผลกระทบจากภาษีนำเข้า อันนี้ก็ยังแบบว่ายังไม่เคลียร์เท่าไหร่
อ๋อค่ะ
ครับทำให้นักลงทุนก็ยังค่อนข้างระมัดระวังตัวกันอยู่พอสมควร ทีนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยเลยต้องจับตาการประชุมประจำปีของธนาคารกลางที่แจ็กสันโฮกันเป็นพิเศษเลยครับ
อ๋อ ที่ Jackson Hole นี่สำคัญตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยประธานเฟดมักจะส่งสัญญาณเรื่องนโยบายสำคัญสำคัญจากเวทีนี้นะครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ถึงแม้ภาพรวมตลาดจะดูทรงๆนะคะ แต่ว่ามันมีหุ้นรายตัวที่น่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะ United Health หรือว่าตัวย่อ UNH นะคะ
ครับ UNH
ราคาหุ้นนี่พุ่งขึ้นมาถึง 12%ในวันเดียวเลยนะคะ
โห 12%เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ อะไรทำให้ขึ้นแรงขนาดนั้นคะ
ปัจจัยหลักเลยเนี่ยมาจากข่าวที่ว่า Berkshire Hathaway ของคุณ Warren Buffett นะครับ เข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนี้
อ๋อ Berkshire เข้าซื้อนี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองมากนะครับสำหรับบริษัทประกันสุขภาพยักษ์ใหญ่แบบ UNH ที่ช่วงหลังๆเนี่ยก็เจอกับแรงกดดันเรื่องกฎระเบียบอะไรต่างๆ อยู่เหมือนกัน
การที่ Berkshire เข้ามานี่ส่งผลดีกับตัวอื่นในกลุ่มด้วยไหมคะ
มีผลทางจิตวิทยาครับทำให้หุ้นประกันสุขภาพตัวอื่นๆก็ขยับขึ้นตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วในแหล่งข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขายังให้ข้อมูลทางเทคนิคของ UNH ไว้ด้วยนะครับ น่าสนใจทีเดียว
มีแนวรับแนวต้านอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับ เขาบอกว่าแนวต้านสำคัญสำคัญของ UNH เนี่ยจะอยู่แถวแถวๆสัก325 380 แล้วก็ 440 ดอลลาร์ครับ ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่แถวแถวๆ250 ถึง 235 ดอลลาร์
อืม ค่ะ ก็เป็นกรอบที่น่าสนใจนะคะ
ครับ นอกจากเรื่อง UNH แล้วเนี่ย Berkshire เขาก็มีการปรับพอร์ตอื่น ๆ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับในช่วงนี้
มีอะไรอีกคะ
ก็เช่นมีการลดสัดส่วนการถือหุ้นใน Apple แล้วก็ Bank of America ลงไป
อ๋อ ลด 2 ตัวใหญ่เลย
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปเข้าซื้อหุ้นในกลุ่มบริษัทสร้างบ้านเพิ่มอย่างเช่น DR Horton แล้วก็ Lennar ครับ
อ๋อ ไปเพิ่มกลุ่มสร้างบ้านแทน น่าสนใจค่ะ แสดงว่ามองว่ากลุ่มนี้น่าจะยังไปได้ดี
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เป็นการปรับพอร์ตที่น่าติดตามทีเดียว
ค่ะ อันนั้นคือภาพของฝั่งที่ดูดีนะคะ แต่ถ้าเรามองไปอีกกลุ่มหนึ่งอย่างกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์หรือกลุ่มชิปเนี่ย สถานการณ์ดูจะตรงกันข้ามเลยนะคะ
ใช่ครับ กลุ่มชิปนี่เจอแรงกดดันพอสมควร
โดยเฉพาะหุ้น Applied Materials หรือ AMAT เนี่ยร่วงลงไปถึง 14%เลยนะคะ
ครับ หนักเลยครับ AMAT
ทำไมลงเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
ก็เพราะว่าบริษัทเขาคาดการณ์ผลประกอบการออกมาครับ ซึ่งดูแล้วอาจจะน่าผิดหวัง โดยเฉพาะจากความไม่แน่นอนในตลาดจีนนะครับ ที่ยังเป็นปัจจัยกดดันอยู่
อืตลาดจีนยังคงเป็นประเด็นสำคัญนะคะ
ครับ แล้วหุ้นตัวอื่น ๆ ในกลุ่มอย่างเช่น KLAC Corp หรือ KLAC แล้วก็ Lam Research หรือ LRCX เนี่ย ก็ปรับตัวลงตาม ๆ กันไปเหมือนกันครับ
ค่ะ แต่ว่าจุดที่มันน่าสนใจมาก ๆ แล้วก็อาจจะดูพลิกความคาดหมายนิดหน่อยก็คือ Intel หรือ INTC เนี่ยกลับสวนทางกลุ่มเลยนะคะ บวกขึ้นมาได้เกือบ 3%
ใช่ครับ Intel นี่เขียวสวนเพื่อนเลย
มันเกิดอะไรขึ้นกับ Intel คะทำไมถึงสวนกระแสได้
ตามรายงานข่าวเนี่ยนะครับ มันมีปัจจัยเข้ามาหนุน Intel อยู่ 2 เรื่องหลักๆ ครับ
ค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยคือมันมีข่าวลือออกมานะครับ ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็ย้ำว่าอันนี้ยังเป็นแค่การคาดการณ์นะครับ ยังไม่แน่นอน
ค่ะ ข่าวลือว่าอะไรคะ
ข่าวลือว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยอาจจะกำลังพิจารณาเข้ามาถือหุ้นใน Intel โดยตรงเลย โดยจะใช้เงินจากกฎหมาย CHIPS Act นะครับ
หูรัฐบาลจะเข้ามาถือหุ้นเองเลยเหรอคะ
เป็นแค่ข่าวลือนะครับตอนนี้แต่ก็สร้างความฮือฮาพอสมควรครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่ประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยออกมาพูดถึงความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีการตั้งกำแพงภาษีนำเข้าชิปจากต่างประเทศ สูงถึง 200-300%เลย
โอ้โห สูงมากนะคะ
ครับสูงมาก ซึ่งข่าว 2 เรื่องนี้แหละครับ ถึงแม้จะยังไม่เป็นทางการเนี่ย แต่ก็ส่งผลให้หุ้น Intel ดีดตัวขึ้นมาได้ สวนทางกับภาพรวมของดัชนี PHLX Semiconductor ที่วันศุกร์เนี่ยปรับตัวลงไปกว่า 2%ครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ คือมีทั้งข่าวเฉพาะตัวแล้วก็เรื่องนโยบายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ เป็นปัจจัยเฉพาะตัวของ Intel เลย
ค่ะ นอกจากเรื่องข่าวรายบริษัทแล้วเนี่ย ในบทความยังชี้ให้เห็นถึงความกังวลอีกเรื่องหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ คือเรื่องมูลค่าหุ้นโดยรวม
ครับ เรื่อง valuation ครับ
ค่ะ เห็นว่านักวิเคราะห์จาก Bank of America ให้ข้อมูลว่าอัตราส่วน price to book value หรือ PB ของดัชนี S&P 500 ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 5.3 เท่า
ใช่ครับ 5.3 เท่า
ซึ่งเขาบอกว่ามันสูงกว่าระดับในช่วงฟองสบู่ .com แตกเมื่อปี 2000 ไปเล็กน้อยแล้วด้วย ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราหรือว่ามันน่ากังวลแค่ไหนคะ
ครับ อัตราส่วน PB หรือ Price to Book เนี่ยนะครับ มันคือการเทียบราคาหุ้นในตลาด กับมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นของบริษัทนั้นๆ พอมันขึ้นไปถึง 5.3 เท่าเนี่ย ก็หมายความว่าตลาดกำลังให้มูลค่าบริษัทต่างๆ เนี่ยสูงกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิตามบัญชีของบริษัทอยู่มากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ สูงกว่าสินทรัพย์จริงเยอะเลย
ใช่ครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่นักลงทุนหรือนักวิเคราะห์กำลังถามกันอยู่ก็คือ ครั้งนี้มันจะแตกต่างจากปี 2000 หรือเปล่า Is this time different นะครับ
แล้วมันมีปัจจัยอะไรที่อาจจะทำให้ครั้งนี้แตกต่างไปได้บ้างคะ
ก็มีหลายปัจจัยที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับ เช่น การเติบโตแบบก้าวกระโดดของเทคโนโลยี AI ที่อาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากกว่าในยุคก่อน หรือว่านโยบายการเงินที่อาจจะยังผ่อนคลายอยู่ หรือแม้แต่การที่เม็ดเงินลงทุน เริ่มมีการปรับสมดุล กระจายไปยังตลาดนอกสหรัฐมากขึ้น ปัจจัยเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ valuation ที่สูงอยู่เนี่ย มันพอมีเหตุผลรองรับได้บ้างครับ
อืม ก็คือมีปัจจัยใหม่ ๆ เข้ามา
ครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ความคาดหวังของตลาดที่สูงมาก ๆ ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งตลาดให้โอกาสถึง 87%แล้วนะครับ
สูงมากเลยนะคะ 87%
ใช่ครับสูงมาก ความคาดหวังที่สูงขนาดนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นแรงกดดันให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงได้นะครับ ซึ่งเราก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วเหมือนกัน จากการที่ดัชนีดอลลาร์ Dollar Index อ่อนค่าลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อ๋อ ค่ะ พอคาดว่าจะลดดอกเบี้ย ดอลลาร์ก็เลยอ่อนค่าลง
ครับ ประมาณนั้นครับ
นอกจากหุ้นใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ยังมีหุ้นตัวอื่นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกไหมคะ
ก็มีอีก 2-3 ตัวที่น่าสนใจครับ อย่างหุ้นในกลุ่มพลังงานแสงอาทิตย์ ชื่อ Sunrun ตัวย่อ RUN นะครับ
ค่ะ Sunrun
ตัวนี้พุ่งขึ้นแรงถึง 33%เลยครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่ประกาศผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้
โห 33%เยอะมากค่ะ แสดงว่าผลประกอบการดีจริง
ครับ แล้วก็มีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนรายย่อยอาจจะคุ้นเคยกันดี หรือที่เขาเรียกว่าเป็นหุ้นมีมนะครับ MEME Stock นะครับ
ๆ หุ้นมีมตัวไหนคะ
ตัว Open Door ครับ ตัวย่อ OPEN ตัวนี้ก็กลับมาคึกคัก มีปริมาณการซื้อขายหนาแน่นขึ้นมาอีกครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อ๋อ Open Door ก็กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ เราพอจะมองได้ว่ายังไงบ้างคะ คือมันก็ดูเหมือนเป็นความสมดุลที่ค่อนข้างเปราะบางนิดหนึ่งหรือเปล่าคะ ระหว่างการที่ดัชนีบางตัวอย่างดาวโจนส์ก็ทำจุดสูงสุดใหม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความกังวลลึกๆซ่อนอยู่
ใช่ครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นเลยครับ คือมีความสมดุลระหว่างความดีใจที่ตลาดทำ new high ได้ แต่ก็มีความกังวลแฝงอยู่ทั้งเรื่องเงินเฟ้อ เรื่องภาษี แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง valuation หรือมูลค่าหุ้นที่ค่อนข้างตึงตัวอย่างที่คุยกันไป
ค่ะ แล้วข่าวเฉพาะของบริษัทอย่างเรื่อง United Health เรื่อง Applied Materials หรือว่า Intel เนี่ย ก็เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนราคาหุ้นรายตัวได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ข่าวรายบริษัทมีผลมาก ๆ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ภาพรวมใหญ่ ๆ เนี่ย ทุกสายตาก็ยังคงจับจ้องไปที่ท่าทีของเฟดในการประชุมที่แจ็กสันโฮลสัปดาห์หน้านี้แหละครับ ว่าจะมีสัญญาณอะไรออกมาบ้าง
ค่ะ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ครับ ทีนี้ถ้าจะให้ผมทิ้งท้ายเป็นข้อคิดไว้นะครับ จากการที่เราเห็นการเปรียบเทียบ valuation กับยุค .com และก็เห็นความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายครั้งใหญ่ ๆ เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีนำเข้าชิป หรือแนวคิดที่รัฐอาจจะเข้ามาถือหุ้นในบริษัทเอกชน หรือทิศทางดอกเบี้ยของเฟดเองก็ตามทีเนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้มันก็น่าชวนให้เราตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า สัญญาณต่างๆ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันอาจจะกำลังบ่งชี้ถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญหรือเปล่าสำหรับช่วงครึ่งหลังของทศวรรษ 2020 นี้
อืม การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจเลยเหรอคะ
อาจจะเป็นไปได้ครับ โดยเฉพาะผลกระทบต่อทิศทางของเงินทุนทั่วโลก และก็บทบาทของเงินดอลลาร์สหรัฐในระยะต่อไปด้วยนะครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ผมว่าน่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับในระยะยาว
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ และต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะคะ และถ้าหากอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ก่อนใครค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ